นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 นะฤาชากุติยะปัญจลาโสภะกัญจะสวลังวลังลา มหันตามามามิหัง ตีนิอักขลานิชาตานิอุณาโลมานาถัง เพชรตังโหติอสังวิสุโลปุสะภุภะ สัตถุโนพุทโธ สาธุ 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 คาถานี้หลวงปู่ศุขและหลวงพ่อเงินวัดบางคลานน่ะได้รับถ่ายทอดมาเป็นยอดแห่งวิชา คาถามหานิยมเสกแป้งผัดหน้าใส่มือลูบหน้าจะผ่องใสสว่างแม้ศัตรูยังหลงรักเราและพระคาถานี้ต่อมาหลวงพ่อสำเนียงวัดเวฬุวนารามจังหวัดนครปฐมได้นำพระคาถานี้ไปใช้ลงผงและเสกสมเด็จนะฤาชาของท่านจนมีชื่อเสียงโด่งดัง